ศาลา13หลวงพี่จอม สัมผัสที่ 6 เกิดขึ้นเฉพาะบุคคล หมายถึงจะรับรู้สิ่งที่เหนือจากการสัมผัสปกติต่างหาก นั่นคือการได้ยิน ได้กลิ่น รับรส การสัมผัส และการติดต่อกับดวงวิญญาณของคนตาย อย่างบางคนก็สามารถยังรู้ข้อมูลในอดีต หรืออนาคตได้ ถึงแม้จะไม่มีข้อมูลพิสูจน์ที่แน่ชัดว่า เกิดขึ้นกับพวกเขาได้อย่างไรก็ตาม ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน หลวงพี่จอมเป็นพระบวชใหม่ที่มีญาณพิเศษ มีสัมผัสที่ 6 และยังสามารถรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้อย่างน่าเหลือเชื่อ ไม่ว่าเป็นใครกำลังจะเกิดอุบัติเหตุ หรือดวงกำลังถึงฆาต ถึงขั้นเสียชีวิต ท่านรู้เรื่องหมด และเมื่อหลวงพี่จอมพูดออกไป เพื่อที่จะเตือนให้คนคนนั้นระมัดระวังมากขึ้น ก็ทำให้บุคคลนั้นเป็นกังวลจนไม่เป็นอันทำอะไร แต่ก็มีบางคนที่ไม่เชื่อหลวงพี่จอมพูด แต่เมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับตัวเขาจริงๆ ก็มีอันต้องให้กลับมาพบท่านอีกครั้ง ได้มาบอกเล่าว่าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ซึ่งบุคคลนั้นชื่อเสี่ยนนท์อายุ 46 ปี เขาเปิดร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดย่อม อยู่ในตัวเมืองแห่งหนึ่งทางภาคเหนือ เสี่ยนนท์เคยแต่งงานอยู่กินกับผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ก็ต้องมีอันพลัดพรากเพราะฝ่ายหญิงถูกรถชน ส่วนคู่กรณีชนแล้วหนี ผ่านมา3 ปี แต่ก็ไม่สามารถจับตัวคนผิดมาลงโทษได้ เพราะเส้นทางที่ว่ามันไม่มีกล้องวงจรปิด และไม่มีบ้านคนแถวนั้นอยู่ ตั้งแต่วันนั้นมาเสี่ยนนท์ก็ได้กลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ซึ่งเขามีลูกทั้งหมด2 คน คนโตชื่อน้องแอน เรียนอยู่ป.6 ส่วนคนสุดท้องชื่อน้องออกเรียนอยู่ชั้นป.4 มีอยู่วันหนึ่งเสี่ยนนท์พาลูกสาวไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัด และได้พบกับหลวงพี่จอม ซึ่งบวชได้เกือบจะครบ1 พรรษาแล้ว ท่านคุยกับเสี่ยนนท์เป็นการส่วนตัว และได้ทักท้วงให้เสี่ยนนท์ ระวังอุบัติเหตุช่วงข้ามถนน ว่าจะเกิดเหตุรถชน จนได้รับบาดเจ็บที่แขนข้างซ้าย ทั้งท่านยังเตือนอีกว่า เจ้ากรรมนายเวร จะตามทันแล้ว ให้มันทำบุญกรวดน้ำ สั่งสมบุญเข้าไว้ ถ้าบวชได้ ก่อนที่ตัวเองจะจากโลกนี้ไปก็ยิ่งดี คำพูดของหลวงพี่จอม สร้างความไม่พอใจให้กับเสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์ถือว่าตนเองนั้น แก่กว่าท่านเกือบ20 ปี และเป็นเพราะท่านเพิ่งบวช เสี่ยนนท์ได้ฟัง ก็ไม่ได้พูดตอบหรือขอบคุณอะไร เอาแต่บอกว่าขอกลับบ้านก่อน ต้องไปทำธุระ จนผ่านไป3 วัน ในขณะที่เสี่ยนนท์กำลังขับรถกลับบ้าน ตอนนั้นเป็นเวลาราวๆประมาณ1 ทุ่ม เสี่ยนนท์มองผ่านกระจกหลัง แล้วเห็นชายหญิงคู่หนึ่งนั่งอยู่เบาะหลัง ใบหน้าทั้งคู่โชกไปด้วยเลือด จากนั้นก็ชี้มาที่เสี่ยนนท์ว่า จำพวกกูได้ไหม นาทีนั้น เสี่ยนนท์รีบจอดรถไว้ข้างทาง แต่เมื่อหันกลับไปมองดูดีๆกลับไม่พบพวกเขาแล้ว สร้างความเสียขวัญให้กับเสี่ยนนท์ พอรุ่งเช้าของอีกวัน เสี่ยนนท์กำลังจะข้ามถนน เอาขยะในรถเอาไปทิ้งหน้าบ้าน ซึ่งตรงข้ามบ้านเสี่ย จะมีถังขยะใบใหญ่อยู่ แต่ในจังหวะที่ข้ามถนนกลับมาที่บ้าน เสี่ยนนท์ก็ถูกรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวชนจนแขนเกือบหัก ทำให้เสี่ยนนท์ นึกถึงคำของหลวงพี่จอมในทันที และได้ขอพบท่านอีกครั้ง ท่านรู้ได้ยังไงครับ ว่ากับผมจะถูกรถเฉี่ยวชนจนแขนหัก อาตมาเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้า หลวงพี่จอมเล่าต่อยกว่า ท่านไม่ได้อวดอ้างอะไร แล้วท่านก็เพิ่งบวชมาไม่ถึงพรรษาด้วยซ้ำ แต่เป็นเพราะเวลาเห็นภาพอะไรแบบนี้ ก็อดไม่ได้ที่จะบอกเตือนให้ระวังมากขึ้น ทำให้เสี่ยนนท์ รู้สึกขอบคุณและศรัทธาในตัวท่านในทันที จึงขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ กระผม ขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ท่านได้ไหมครับ เมื่อพระจอมได้ฟัง ก็ได้แต่บอกอีกว่า ตนเพิ่งเข้าสู่ร่มกาสาวพัสได้เพียงไม่นาน ทั้งยังเป็นคนธรรมดา ที่มองเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าได้ก็เท่านั้น แต่ถึงจะพูดออกมาอย่างไร ก็ไม่สามารถขัดศรัทธาของเสี่ยนนท์ได้เลย เมื่อฟังอย่างนั้น จู่ๆภาพของเสี่ยนนท์ในอดีต ก็ปรากฏอยู่ในนิมิตของท่าน ภาพตอนที่เสี่ยนนท์ขับรถชนคนตาย สักพักท่านก็เหลือบไปเห็นชายหญิงปริศนา ลอยไปลอยมาอยู่บริเวณศาลาการประเรียน ท่านจึงลุกขึ้นไปดู และตอนนั้น ท่านถึงกับตกตะลึง ที่เห็นดวงวิญญาณของชายหญิงคู่นั้น จดจ้องมายังเสี่ยนนท์อย่างอาฆาตพยาบาท พร้อมทั้งสื่อสารผ่านดวงจิตว่า อย่าเข้ามายุ่ง ยังไงกูจะเอามันไปอยู่ด้วย โยมเป็นใคร แล้วเขาเคยไปทำอะไรให้โยม จึงได้อาฆาตเขาถึงเพียงนี้ วิญญาณทั้งคู่สื่อสารให้พระจอมรับรู้ ถึงเมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว กับเหตุการณ์ของเสี่ยนนท์ เคยขับรถชนเธอกับผัว จนถึงแก่ความตาย หลวงพี่จอมพยายามกำหนดสติ เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่า ถึงจะเป็นคนเห็นวิญญาณมามาก แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีแล้วเสี่ยนนท์ก็เดินเข้าไปถามท่านว่า ท่านคุยกับใคร ท่านจึงบอกว่าเห็นอะไร รวมถึงเรื่องในอดีตของเสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์เล่าว่า รู้สึกมีบางอย่างกำลังตามติด ไม่ว่าจะทำอะไร มักจะมีเหมือนสายตาพิฆาต จ้องมองมาจนรู้สึกได้ และได้เล่าย้อนถึงเมื่อก่อน ว่าเคยทำอะไรไว้ เรื่องนี้เกิดจากหลังเสี่ยนนท์ กลับจากไปดูงานที่ภาคเหนือ เมื่อประมาณปีพ.ศ. 2546 ตอนนั้นเสี่ยนนท์อายุได้30 ปีหมาดๆกำลังขับรถกลับไปยังที่พัก ซึ่งต้องขับผ่านทางโค้งหลายร้อยโค้ง จนกระทั่งขับมาถึงโค้งโค้งหนึ่ง ซึ่งผงะเลยในตอนนั้น เพราะเห็นว่ามีผู้ชายรูปร่างผอมสูงคนหนึ่ง เดินอยู่กลางเลน เมื่อชะลอความเร็วลง เพื่อขับเลี่ยงให้เขาไป ก็คิดว่าคงผ่านพ้นไปได้ดีแล้ว คงไม่น่าจะใช่ผีเจ้าถิ่น อย่างที่เคยได้ยินได้ฟังมา แต่พอพ้นไปประมาณ3โค้งได้ เสี่ยนนท์กลับเห็นผู้ชายคนเดิม เดินอยู่กลางเลนอีก จึงชะลอความเร็ว ค่อยๆขับไต่ผ่านเข้าไป เป็นแบบนี้อีกถึง4 ครั้ง จนเสี่ยนนท์เริ่มรู้แล้วว่า ชายที่เห็นไม่ใช่คน เพราะหากเป็นความจริง คงไม่สามารถพุบพุบโผล่ได้เร็วขนาดนี้ จึงคิดว่าคงเจอดีเข้าให้แล้ว ในตอนนั้นจึงท่องพุทโธอยู่ในใจ แต่แล้วจู่ๆวิญญาณตนนั้น กลับทำในสิ่งที่เสี่ยนนท์แทบบ้า วิญญาณของเขาพุ่งกระโจนเข้ามาอยู่บนหลังคารถ และเกาะเอาไว้แน่น ไม่เพียงเท่านั้น แต่แสดงความสยดสยองของผู้ชายคนนั้นก็คือ ค่อยๆสไลด์หน้าตัวเองไปมา อยู่บริเวณกระจก พร้อมทั้งแลบลิ้นที่ยาวประมาณ2ไม้บรรทัด ตวัดไปตวัดมา ทำให้บดบังทัศนวิสัยในการขับรถ ซึ่งต้องผ่านโค้งไปตลอด ตอนนั้นเสี่ยนนท์เล่าว่า ตนเองเหมือนคนคลั่ง คิดอะไรไม่ออก นอกจากจะทำให้เขาร่วงจากรถไป จึงเร่งความเร็วของรถ แล้วหักพวงมาลัยซ้ายที่ขวาที่อยู่อย่างนั้น จนกระทั่งดวงวิญญาณตนนั้นยอมกระโดดลงรถไป แต่ก็เหมือนจะโล่งอก กลับกลายเป็นว่ายิ่งแย่กว่าเดิม ในขณะที่เสี่ยนนท์เร่งความเร็วลงผ่านโค้งไป ก็เป็นช่วงถนนตรงพอดี เสี่ยนนท์เกิดเห็นผู้หญิงกับผู้ชายคู่หนึ่ง มายืนโบกรถเรียกจอด แต่เสี่ยนนท์มั่นใจว่าทั้งคู่เป็นวิญญาณ จึงขับรถพุ่งชนทั้งคู่ กระเด็นไปคนละทิศคนละทาง แต่ตอนนั้นเริ่มก้ำกึ่งแล้วว่า ไอ้ที่ขับชนนั้นมันผีจริงๆไหม จึงจะรอรถและมองผ่านกระจก พอที่จะเห็นได้ว่า ร่างของชายหญิงทั้งสอง นอนแน่นิ่งไม่ไหวติ่ง จึงมั่นใจแล้วว่า ตนเองตัดสินใจผิดพลาดที่ขับชน เพราะนั่นคงไม่ใช่ผี จังหวะนั้นเสี่ยนนท์กลัวความผิดมาก จึงรีบขับรถออกมาจากจุดเกิดเหตุ ไม่ได้โทรเรียกรถพยาบาล หรือแจ้งหน่วยงานใดๆให้มาช่วยเหลือ แต่หลังจากนั้น ก็ไม่ได้ข่าวการเสียชีวิตของทั้งคู่ จึงเข้าใจมาตลอดว่า คงจะเป็นคนในพื้นที่ ที่นำมาส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลแล้วก็เป็นได้ เพิ่งมารู้มาตอนหลวงพี่จอมบอกว่า เห็นดวงวิญญาณชายหญิงตามมาอาฆาต เพราะตนไปขับรถชนเขาตาย แล้วหนีไปไม่รับผิดชอบ เมื่อหลวงพี่จอมสื่อสารกับชายหญิงคู่นั้นได้ ก็รู้ว่าเขาเป็นผัวเมียกัน แถมเพิ่งมีลูกน้อยด้วย เขาทรมานเหลือเกิน อยากดูแลลูกก็ทำไม่ได้ ทุกวันนี้เขายังรอจะเอาชีวิตเสี่ยนนท์ไปให้ได้ เมื่อท่านเห็นสภาพแขนขาผิดรูปของสองผัวเมีย ท่านก็อดเวทนาสงสารไม่ได้ สองผัวเมียสื่อสารออกมาว่าการกระทำของเสี่ยนนท์มันไม่ใช่อุบัติเหตุ แต่กลายเป็นความตั้งใจ จงใจขับรถชนทั้งคู่ จนถึงแก่ความตาย พวกเขาจึงตามมาจะเอาชีวิตเสี่ยนนท์ให้ได้ หลวงพี่ครับ ก็ผมไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาเป็นคน ไอ้ที่ตัดสินใจขับชน ก็เพราะว่าเป็นผีมาหลอก ถ้าผมหักรถหลบ ผมคงจะเกิดอุบัติเหตุ จากนั้นเสี่ยนนท์ ได้ขอให้ท่านช่วยสื่อวิญญาณกับสองผัวเมีย เพื่อให้พวกเขายอมอโหสิกรรมให้ แต่ดูเหมือนว่าจะไม่มีทางที่สองผัวเมียท่านจะยอม สองดวงวิญญาณยังคงอาฆาตพยาบาท หลังจากนั้นเสี่ยนนท์ก็หมดหนทาง ได้แต่พยายามทำบุญไปให้ แต่ทุกครั้ง ก็จะรู้สึกเหมือนกับว่า ถูกจ้องมองอยู่ตลอด และได้ยินเสียงแว่วดังมาตามหลังว่า กูไม่เอาบุญ กูจะเอาชีวิตมึง สร้างความหวาดกลัวให้กับเสี่ยนนท์ทุกครั้งไป ในช่วงกลางดึกของคืนคืนหนึ่ง เสี่ยนนท์ได้ยินเสียงตะกุตะกัก และเหมือนมีคนมายืนเรียกอยู่ที่ปลายเตียง เสี่ยนนท์ เสี่ยนนท์ ตื่นได้แล้ว กูบอกให้มึงตื่น และเมื่อลืมตาขึ้นมา ทำให้เห็นดวงวิญญาณของสองผัวเมีย ที่เคยขับรถชน กำลังคลืบคลานอยู่ในห้องนอน นาทีนั้นรู้สึกขยับเขยื้อนตัวไปไหนไม่ได้ ทำได้แต่สวดมนต์อยู่ในใจ นะโมตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ มนต์บทไหนก็ช่วยมึงไม่ได้ ไอ้ชาติชั่ว มึงต้องไม่ตายดี อย่าทำผม ผมกลัวแล้ว อโหสิกรรมให้ผมนะ ไรซึ่งการรับฟัง ร่างของสองผัวเมีย ค่อยๆคืบคลานขึ้นมาบนเตียงนอน จนเสี่ยนนท์มองเห็นสภาพแขนขาผิดรูปผิดร่างอย่างชัดเจน ด้วยความหวาดกลัว เสี่ยนนท์ถึงกับนอนตัวสั่น ดวงตาเบิกกว้าง น้ำหูน้ำตาไหลเล็ดออกมา ในขณะเดียวกันเสี่ยนนท์ ถึงกับนอนฉี่ราด และเหมือนว่าต้องถูกเจ้ากรรมนายเวรทั้งสอง ทำให้ตนเองช็อกตายอยู่ตรงนี้แน่ ความรู้สึกขนลุกไปทั้งตัว ผุดขึ้นมาเมื่อสองผัวเมียตะเกียกตะกายพาร่างขึ้นมาอยู่บนเตียง และต่างก็ช่วยพยายามฆ่าเสี่ยนนท์ให้ตายตก โดยฝ่ายผัว คลานขึ้นมานอนค่อมร่างของเสี่ยนนท์เอาไว้ จากนั้นก็พยายามบีบคอเสี่ยนนท์ เพื่อให้สิ้นใจตาย ส่วนฝ่ายเมีย ลักษณะช่วงหัวไหล่ขาดออกจากกันไปข้างหนึ่ง เธอจึงพยายามใช้มือที่เหลืออีกข้าง ทุบไปที่ศีรษะของเสี่ยนนท์ จนเสี่ยนนท์รู้สึกได้ถึงความเจ็บปวด ที่มันแผลซ่านออกมามากกว่าเดิมเท่าตัว แต่ละจู่ๆ ก็ปรากฏเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น แต่ก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้เสี่ยนนท์สามารถหลุดออกจากการถูกเล่นงานนี้ได้ แต่ก็เหมือนโชคช่วย แอน ลูกสาวคนโตของเสี่ยนนท์ เอากุญแจมาไขห้องนอนของผู้เป็นพ่อไว้ได้ทัน นาทีนั้นที่น้องแอนเปิดเข้ามา น้องแอนถึงกระร้องกรีดลั่นปาก เนื่องจากเห็นวิญญาณของสองผัวเมีย กำลังทำร้ายพ่ออยู่ แต่เมื่อน้องแอนส่งเสียง ร่างทั้งสองก็อันตรธานหายไป น้องแอนเล่าว่าที่จู่ๆวิ่งพุ่งพรวดเข้ามา เพราะน้องแอนได้ยินเสียงโทรศัพท์ของผู้เป็นพ่อ ดังขึ้นอยู่ประมาณ 3-4 สาย แต่เมื่อเสียงไม่เงียบลงสักที ทำให้น้องแอนตกใจ และฉุกคิดได้ว่าพ่อต้องเป็นอะไรสักอย่าง ไม่อย่างนั้น เสียงคงเงียบไปนานแล้ว จึงรีบวิ่งออกมาจากห้อง และพบว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้เป็นพ่อ รุ่งขึ้นเสี่ยนนท์ ก็ได้ไปหาหลวงพี่จอม เล่าทุกอย่างที่เจอให้ฟัง พร้อมทั้งขอบคุณที่เมื่อคืนอุตส่าห์โทรมาเพื่อช่วย จากนั้นท่านก็พูดขึ้นมาว่า การที่คนเราได้เจอกัน ต้องเคยทำกรรมดีกรรมชั่วร่วมกันมา โลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญหรอก เพราะเรามีกรรมต่อกัน วันนี้เราถึงได้เจอกัน หมายความว่ายังไงนะครับท่าน หลวงพี่จอมไม่ยอมพูดต่อ ท่านยื่นสายสิญจน์กับน้ำมนต์ให้เสี่ยนนท์ กลับไปอาบที่บ้าน ในขณะที่เสี่ยนนท์เดินกลับไปที่รถ ก็รู้สึกว่าตนลืมถามอะไรบางอย่างกับท่าน เพราะเห็นว่าท่านใกล้สึกออกมาแล้ว จึงเดินกลับไปที่ศาลาการเปรียญ แต่ก็เห็นว่าท่านเดินออกมาพอดี แต่ที่น่าขนลุกก็คือ มีผู้หญิงเดินตามท่านไปตลอด ตอนนั้นตกใจแทบช็อก เพราะที่เห็นก็คือวิญญาณของภรรยาตัวเอง ที่เสียไปเมื่อ3 ปีที่แล้ว พอภาพที่เห็นเริ่มเลือนลาง เสี่ยนนท์ก็รีบขับรถกลับบ้าน ยังคิดไม่ออกว่าภรรยาตามท่านทำไม หลังจากวันนั้นเสี่ยนนท์ก็พบว่าตัวเอง มีอาการปวดหัวเพิ่มมากขึ้น แต่เมื่อเข้าไปที่โรงพยาบาล ไปตรวจเช็ค กลับไม่พบว่าเกิดจากสาเหตุอะไร รวมถึงอาการเสียงแหบพร่า พูดอะไรแทบฟังไม่เป็นศัพท์ พยายามรักษาแต่ก็ไม่เป็นผล ไม่มีทีท่าว่าจะดีขึ้น แล้วรู้ตัวดีว่าที่เป็นแบบนี้ก็เพราะวิญญาณที่ตามมาบีบคอ รวมถึงอาการปวดหัวจากการที่วิญญาณตนนั้น ใช้กำปั้นทุบมาที่ศีรษะของตนเอง จากนั้นเสี่ยนนท์ ก็เข้ามาขอพบหลวงพี่จอมอีกครั้ง ว่ามีการเจ็บปวดเป็นผลพวงมาจากสองผัวเมีย ท่านจึงแนะนำให้ท่านบวชให้กับเขา ไม่อย่างนั้น จะสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รักไป หมายความว่า พวกเขาจะมาเอาชีวิตใครไปครับ เสียงของเสี่ยนนท์ ถามอย่างละล่ำละลัก รู้สึกใจเสียเมื่อได้ยิน ก็แล้วใครล่ะ ที่เข้ามาปลุกเรียกโยมนนท์ในคืนนั้น หลังจากคุยกัน เสี่ยนนท์ก็ยอมบวช ท่านยังพาเสี่ยนนท์ไปพบกับหลวงตาท่านเจ้าอาวาส เพื่อหาฤกษ์บวช พอได้ฤกษ์เรียบร้อย เสี่ยนนท์ก็ขอกลับไปสะสางงานที่ค้างคา โดยฝากฝังให้เสี่ยนนท์ ผู้เป็นน้องชายแท้ๆมาคอยดูแลกิจการให้ในช่วงที่บวช รวมถึงฝากน้องแอนกับน้องออก ว่าให้อยู่ในความดูแลของเสี่ยนนท์ เมื่อน้องชายรับปากว่า จะดูแลจัดการทุกอย่างให้ ในระหว่างที่พี่ชายไม่อยู่ ทำให้เสี่ยนนท์เริ่มวางใจ พอ3 วันต่อมา ในขณะที่หลวงพี่จอม กำลังนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิ ก็เกิดได้ยินเสียงของเจ้าโหน่ง ซึ่งเป็นเด็กวัดตะโกนเรียก พอเปิดประตูออกมา ก็ได้ความจากเจ้าโหน่งว่า หลวงตาเรียกให้ไปพบ และเมื่อหลวงพี่จอมเดินตามโหน่งไป ยังไม่ทันที่จะถึงกุฏิหลวงตา หลวงพี่จอมสังเกตเห็นความผิดปกติของเจ้าโหน่ง เพราะท่านเป็นคนช่างสังเกต ท่าทางการเดินที่ไม่เหมือนเดิม ก็คือมีการกุมมือเดินไปตลอด ลักษณะเหมือนผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย ท่านจึงหยุดเดิน แต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว ที่เห็นเป็นเจ้าโหน่ง แท้จริงแล้วเป็นวิญญาณของผู้หญิงผู้หนึ่ง ปรากฏตัวให้ลอกมา ซึ่งท่านรู้แก่ใจว่า เธอคือคนที่ท่านเคยขับรถชนแล้วหนี และเพิ่งมารู้ว่า คนที่ท่านขับรถชน แท้จริงแล้วเป็นภรรยาของเสี่ยนนท์ ที่ท่านตัดสินใจบวช ก็เพราะอยากชดใช้กรรมที่ทำลงไป แต่ดูเหมือนว่าเธอจะไม่ยอมอโหสิกรรมง่ายๆในจังหวะที่ผู้หญิงผู้นั้น กำลังเข้ามาทำให้ท่านถึงแก่ชีวิต แต่จะด้วยวิธีไหน ท่านก็ดูไม่ออก เดชบุญที่หลวงตา เดินตามหลังมาพอดี ทำให้เธออันตรธานหายไป หลังจากนั้นหลวงพี่จอม ก็เล่าให้หลวงตาฟังว่าเกิดอะไรขึ้น และเมื่อหลวงพี่จอมสึกออกไป ก็ยอมไปมอบตัว พอเสี่ยนนท์รู้ ก็ไม่ได้สนใจการบวชอีกต่อไป เพราะวุ่นวายกับเรื่องที่จอมอยู่ กระทั่ง1 เดือนต่อมา โหน่งเด็กวัด เดินทางมาขอเยี่ยมทิดจอม และได้เล่าให้ฟังว่า เสี่ยนนท์เสียชีวิตแล้ว สาเหตุการตายเพราะถูกคู่อริตามมายิง เห็นว่ายังจับตัวคนร้ายไม่ได้ ตอนนั้นทิดจอมได้ฟังก็บอกกับโหน่งว่า หากเสี่ยนนท์ได้บวช ก็คงไม่ต้องมาตายเร็วแบบนี้ และเรื่องราวทั้งหมด ก็จบลงเพียงเท่านี้